หลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นชื่อนกฟีนิกซ์ซึ่งเป็นนกไฟในนิทาน รวมถึงในวรรณกรรมต่าง ๆ อีกมากมาย แต่ประวัติความเป็นมาของนกไฟนี้จะเป็นอย่างไร วันนี้ AFK Story จะนำประวัติความเป็นมาของนกฟีนิกซ์มาเล่าให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ฟังกันครับ ตำนานเรื่องลี้ลับของอียิปต์โบราณนั้น ได้มีการกล่าวเรื่องของนกเพลิงอย่างนกฟีนิกซ์เอาไว้ นกฟีนิกซ์เป็นนกที่มีลักษณะคล้ายนกอินทรีขนาดใหญ่ รูปร่างสวยงาม จะงอยปากและขาเป็นสีทอง มีขนเป็นประกายสีแดงอมเหลืองทองราวกับเปลวไฟ ว่ากันว่าเสียงร้องของนกฟีนิกซ์นั้นช่างเป็นเสียงที่เพราะมาก ราวกับเสียงดนตรี และท่วงทำนองเพลงของนกฟีนิกซ์นั้น สามารถช่วยกระตุ้นความกล้าหาญ แต่ในขณะเดียวกันก็ช่วยสร้างความรู้สึกต่อต้านการทำผิดขึ้นในจิตใจ นกฟีนิกซ์มีนิสัยอ่อนโยน บางตำนานเชื่อว่าสามารถช่วยชุบชีวิตให้คนตายได้ อีกทั้งยังสามารถรักษาบาดแผลและอาการเจ็บป่วยได้อีกด้วย นกฟีนิกซ์เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอมตะ เนื่องจากมันสามารถฟื้นคืนชีพตัวเองได้ เมื่อถึงการสิ้นอายุขัย การเกิดใหม่ของนกฟีนิกซ์นั้น ร่างกายของมันจะลุกเป็นไฟ หลังจากนั้นลูกนกฟีนิกซ์ตัวใหม่ก็จะเกิดขึ้นมา อีกหนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับนกฟีนิกซ์ของชาวอียิปต์โบราณคือ เชื่อกันว่านกฟีนิกซ์อาจมีจุดกำเนิดจากคัมภีร์แห่งเวทมนต์เล่มหนึ่งที่มีชื่อว่า Book of Dead ซึ่งได้มีการกล่าวถึงนกยักษ์ที่มีลักษณะคล้ายฟีนิกซ์ นกยักษ์นี้เป็นต้นแบบของวิญญาณอิสระที่ลุกขึ้นมาจากกองเพลิง และโผบินไปยังเฮลิโอโปลิส แต่ในขณะเดียวกันนั้น ดวงอาทิตย์ได้สาดแสงไล่ตามหลังของนกฟีนิกซ์ไป นกฟีนิกซ์จึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งไฟ และดวงอาทิตย์ไปโดยปริยาย นั่นไม่ใช่แค่ตำนานของอียิปต์โบราณ แต่ทางด้านของฝั่งกรีกโบราณ ก็มีความเชื่อในเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ว่ากันว่าต้นกำเนิดของนกฟีนิกซ์นั้น มาจากวรรณกรรมกรีกโบราณที่มีชื่อว่า Account of Egypt ที่เขียนโดยเฮโรโดตัส นักประวัติศาสตร์ชาวกรีกโบราณ ซึ่งตามตำนานได้กล่าวเอาไว้ว่า นกฟีนิกซ์ที่มีอายุครบ 500 ปีนั้น จะล่วงรู้ชะตากรรมของตนเอง แล้วก่อนที่ตนเองจะสิ้นอายุขัย นกฟีนิกซ์จะทำการสร้างรังจากไม้เครื่องเทศที่มีกลิ่นหอม และนั่งร้องเพลงรอคอยแสงอาทิตย์สาดส่องอย่างเบิกบานใจ เมื่อดวงอาทิตย์ฉายแสง นกฟีนิกซ์จะเผาไหม้ตนเองจนกลายเป็นเถ้าถ่าน และจากกองเถ้าถ่านนั้น นกฟีนิกซ์จะถือกำเนิดขึ้นใหม่อีกครั้ง หลังจากที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมา อายุขัยของนกฟีนิกซ์ก็จะกลับไปนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง ซึ่งภารกิจแรกที่นกฟีนิกซ์น้อยต้องทำก็คือ การรวบรวมเอาเถ้าถ่านของผู้ที่ให้กำเนิด ไปฝังที่วิหารเฮลิโอโปลิส หรือนครแห่งตะวันในอียิปต์ จากนั้นจะกลับมายังถิ่นฐานที่อาระเบีย และใช้ชีวิตอยู่จนกว่าจะถึงเวลาเปลี่ยนร่าง ด้วยความที่นกฟีนิกซ์มีตำนานเล่าขานมาอย่างยาวนาน และรูปลักษณะที่สง่างามนั้น นกฟีนิกซ์จึงได้ปรากฏในวรรณกรรมต่างๆ มากมาย และเป็นที่กล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้